อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะมาอัปเดต เรื่อง หนึ่งเดือนผ่านไปกับเจ้าไบเล่ สุนัขพิทบูลนะครับก็หลายคน ให้ความสนใจกับการเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ ผมไปดูคอมเมนต์มาแล้วว่า หลายท่านบอกดุ เลี้ยงยาก บางคนก็อยากเลี้ยงอยากได้หาซื้อที่ไหนพี่ บางคนก็ บอกมันจะกัดคนมันจะทำร้ายคนกัดเจ้าของนะครับ จากหนึ่งเดือนที่ผมได้เลี้ยงไบเล่นะครับหรือคนในครอบครัวผมเลี้ยงไบเล่เนี่ย ถามว่า ฟังชื่อแล้วมันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวจริง ฟังชื่อแล้วมันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวจริงครับแต่พอมาแล้วเนี่ยอันนี้พูดจาก พูดจากประสบการณ์จริงเนาะอย่างหมา ประสบการณ์จริงนะครับอย่างหมาตัวเนี้ยเอามาเลี้ยงเนี่ย จากที่ ชื่อไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยดีเนี่ยแต่ทุกวันเนี้ยนิสัยมันน่ารักมากนะไม่มีความก้าวร้าวไม่มี อะไรเลยไม่มีก้าวร้าว ไม่มีก้าวร้าวไม่มีอะไร ก็เป็นหมาค่อนข้างนิสัยดีเอิร์ธเลิศนะครับ ไม่ดุนะใครเดินเข้าบ้านผมมันคนคนจะกลัว แต่จังหวะ ตัวมันเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเขาเนี่ยมันเหมือนจะไปทำร้ายเขาแต่ไม่ใช่นะมันวิ่งเข้าไปเล่นกับเขานะครับทุกคนเลย ผิดกับสำลีถ้าจะท่านที่ตามคลิปอยู่อาจจะเห็นสำลีหมาอีกตัวนึงของผมเนี่ย เนี่ยดูหน้ามัน หน้ามันน่ากลัวนะครับแต่ว่า เอ่อ นิสัยน่ารักแล้วโตเร็วมากเดือนหนึ่งดูฮะ ดู นี่ โตเร็วมากครับนี่ครับเดือนหนึ่งนะฮะเดือนตั้งแต่วันที่ผมซื้อมา ถึงวันนี้อัปเดตให้ดูแล้วก็ดูนิสัยใจคอนิสัยดีพูดรู้เรื่องนะครับฉลาดนะ ไม่ใช่หมาที่เอ่อ พูดยากมึนหรืออะไรอาจจะค่อนข้างขี้เล่นด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนที่จะหามาเลี้ยงอ่าผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนเนี้ยไอ้ไบเล่เป็นยังไง นิสัยใจคอมันเป็นยังไงแล้วโตแล้ว ข้อดีนะครับ คือ สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เนาะข้อดีนิสัยดีน่ารัก จำม่ำอ้วนนะครับดูอ้วนจำม่ำนะครับกินทั้งวัน เอาไปไหนก็มีแต่คนทักนะครับเอาไปจูงเดินเล่นก็มีแต่คนทักนะครับว่า หมาสวยนะครับดีข้อดีนะครับคือ ผูกไว้หน้าบ้านและหน้าเกรงขามใครเดินเข้ามาแม่งกึกหมดหยุดหมดแต่จริงไม่กัดไม่ดุแทบจะไม่เห่าเลยด้วยซ้ำนะฮะ นะอันนี้ก็คือแนะนำเป็นบางสายพันธุ์เรื่องมันอาจจะไม่โตผมก็ยังไม่รู้นะแต่ตรงนี้ผมก็ว่า นิสัยมันไม่มีอ่ะ นิสัยมันคืออะไรรู้ไหมครับ เนี่ยกิน นอนนะครับเล่นนะครับ เขาบอกว่า อ่าแรกๆอาจจะมีก้าวร้าวมั่งหรือว่าเอ่อ ไม่รู้เรื่องมั่งเราต้องตีนะครับอย่างผมเนี่ยตีประจำ ตีจนพูดรู้เรื่องนะครับแล้วก็เราบอกให้อยู่นิ่งนั่งนอนทำได้หมดนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็ เอามาอัปเดตให้ดูตอนนี้ก็น้ำหนักจะเกือบสามสิบโลแล้วมั้ง นะเดือนเดียวตอนเอามามันสิบกว่าโลอ่ะ ดูดู อ้วน มูตู้นะครับ เลี้ยงง่ายครับไม่ยากข้าวก็เอ่อซื้ออาหารให้กินไม่ไหวนะฮะ ก็ข้าวมั่งอาหารมั่งนะฮะอาหารนี่ก็ สิบกิโลก็ไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะฮะ ก็สำหรับคนที่คิดจะเลี้ยง สุนัขพิทบูก็พิจารณาดูครับผมว่าเลี้ยงได้ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันอยู่ที่เราเลี้ยงอย่างผมเนี่ยอย่างหลายคนที่ในสมาชิกในห้องในช่องผมเนี่ยเป็นเอ่อ คนที่เล่นไก่ไก่ชนเนาะตัวผมก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไก่ชนมามาทีแรกเนี่ยไก่ก็กลัว ไก่กลัวมาก เห็นเดินเห็นอะไรทีนี้เราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันให้อยู่กับลูกผมให้อยู่กับ ครอบครัวผมแฟนผมพ่อแม่ผมนะครับทุกคนเขารัก รักมันหมดนะฮะรักเจ้าไบเล่หมดนะครับพูดง่ายครับ แล้วก็ ไม่เกเรนะไก่อยู่กับไก่ได้อยู่ไก่ได้ใครมาเห็นใครใครก็ชอบนะครับคือความสุขของคนเลี้ยงหมามันอยู่ตรงนี้ฮะความสุขของคนเลี้ยงหมามันอยู่ตรงนี้เขาชอบในสิ่งที่เรารักไหมอย่างสำหรับคอมเมนต์หลายๆท่านบอกมันกัดมันดุหมาพันธุ์ไม่ดี คุณไปศึกษาดูดีๆดูดูหรือยังครับมันมีหลายหลายหลายทางที่เขาพัฒนามาอย่างเนี้ย มันเป็นหมาที่ พ่อแม่เขา หรือคนที่เขาเอามาทำเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุไม่ทำร้ายคน ไม่ก้าวร้าวคือเราเราเลี้ยงคุณเลี้ยง สายพันธุ์อะไรต้องดูพ่อแม่เขาด้วยนะครับไม่เห็นว่าไม่เราไม่รู้สายพันธุ์ไม่รู้พ่อแม่เขานิสัยยังไงอย่างเงี้ยเราเราเราอย่าเสี่ยงดีกว่า ผมว่าให้ซื้อจากที่รู้พ่อแม่นะครับแล้วก็อยู่ที่วิธีการเลี้ยงพื้นที่ปล่อยอย่างบ้านผมเนื้อที่มันสองไร่นะฮะบ้านผมเนื้อที่มันสองไร่ ก็คือปล่อยผมเลี้ยงโอเพนนะไม่ค่อยผูกนะนอกจากจะไม่ตอนเราจะไม่อยู่แค่นั้นเองเราผูกอะ แต่ถามว่าอยู่กับไก่กับสัตว์อย่างอื่นได้ไหมอยู่กับแมวก็อยู่ได้นะครับเนี่ยอยู่กับแมวก็อยู่ได้อยู่กับไก่พวกนี้ก็อยู่ได้เนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ย ถ้าเป็นลูกไก่ตัวมุงตัวเมียมันกลัวด้วยซ้ำนะครับ นิสัยก็คือขี้เล่นก็คือขี้เล่นแค่นั้นเองครับกินเยอะครับ กินจุดู นะฮะ ก็มาอัปเดตให้ดูก็คลิปน่ารักน่ารักนะครับไบเล่ ตอนนี้ก็วัยสี่เดือนแล้วนะครับมันตรุษจีน จีนวันนี้นะครับนี่ สี่เดือนแล้วนะครับ อืม นะครับนี่ ไม่ได้ ไปไหนสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงตอนนี้อุ้มไม่ไหวแล้วนะครับ ดู อืม อืมแบ๊วฮะ หน้าตาจริงมันก็ไม่ได้ดุมากมายนะ อาจจะให้มันนี่มันยังไม่โต แต่ผมว่าเป็นหมาที่สวยสำหรับใครที่อยากจะได้มาเลี้ยงนะครับก็ ไปดูคลิปแรกครับของเสียแมนเขา หมาของอันนี้เป็นสายของ เสียเป้เนาะไฟเตอร์ฟาร์ม เสียเป้ไฟเตอร์ฟาร์มนะครับก็เป็นเจ้าของสายพันธุ์แล้วก็เสียแมนมาทำผมไปแบ่งเสียแมนมาอีกทีหนึ่งนะครับถามว่านิสัยเป็นไงโอเคหมานิสัยดีน่ารักนะครับ เล่นได้แรงๆนะครับ เลี้ยงไว้มีแต่ เลี้ยงตอนเนี้ยหน้าเกรงขาม ผูกไว้หน้าบ้านเวลาใครเดินเข้ามากึกแต่ ไม่สนใจใครดูครับวันหนึ่งขี้เกียจเนี่ยนอนอย่างเงี้ยวันอย่างน้อยมีสี่ชั่วโมงวันนอน กลางคืนนอนกลนนะครับกลางคืนนอนกลน นอนกลนนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้ผูกนะกลางคืนก็ไม่ได้ผูกอ่าจะผูกเฉพาะในกรณีที่ อ่าเราไม่อยู่อย่างเงี้ยหรือว่าเรามันดื้อเกินอย่างเงี้ยทำโทษอย่างเงี้ยครับอาจจะตีบ้างนะครับนานครั้งนะครับก็ อะไรที่เขาทำไม่ดี เราก็ต้องตีนะครับไม่ได้ว่าโอ้อะไรมากมายขนาดนั้นแต่เรื่อง อาหารการกิน แย่งชามข้าวกันเพราะเลี้ยงอยู่ที่สองตัวเนี่ยไอเนี่ยกินเยอะถ้าเรื่องชามข้าวเรื่องอาหารกินจนกว่าจะอิ่มนะครับ กินจนกว่าจะอิ่มนะครับ แล้วก็ชอบ ชอบนอนให้เกาพุงนะครับนิสัยมันผมว่ามัน มันแบ๊วอ่ะมันไม่ใช่เอ่ออย่างที่เขาพูดกันอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันมันไม่ใช่อย่าง เอ่อไอ้ฮะไอ้ดุกัดคนทำร้ายคนถ้าเราเลี้ยงมันมาแต่เล็กแต่น้อยผมว่ายังไงมันก็เอ่อ น่าไม่น่ากัดนะใน มุมมองผมอะมันอยู่ที่คนเลี้ยงมากกว่าครับ หมาอย่างนี้ค่อนข้างติ๊งต้องเนี่ยติ๊งต้องกว่าพุดเดิ้ลผมอีก นะครับกินทั้งวันครับไม่มีอะไรเลย เล่นกินเล่นกิน ตัวใหญ่แต่ไม่แข็งแรงนะกระโดดก็ไม่ไหวเดินก็ช้าวิ่งก็ช้านะครับ แล้วเอ่อหลายหลายคน อย่างที่อยากจะหามาเลี้ยงผมก็ไม่ได้บอกว่าสุนัขพันธุ์นี้มันดีนะ มันก็ขึ้นชื่อพันธุ์ไหนมันก็กัดเหมือนกันนะครับถ้าเลี้ยงไม่ดีนะครับ เลี้ยงให้เขาลื่นเริง มีพื้นที่ให้เขาวิ่งนะครับพาเขาออกกำลังกาย นะครับกินอาหารที่ถูกลักษณะนะครับกินอิ่มนอนหลับนะครับชีวิตมีความสุขมันก็ จะไม่ดุในความคิดผมอ่ะแล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เป็นอัปเดตน่ารักน่ารักของไบเล่นะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่เกี่ยวกับหมาเกี่ยวกับไก่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหมาคลิปไก่นะครับก็อัปเดตให้ดูเพราะว่า จริงๆอ่ะไก่ก็เลี้ยงได้นะ มีพื้นที่ให้มันหน่อยครับนี่ <coughs> มีพื้นที่ให้มันหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ไบเล่และผมฝากไว้เท่านี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆวันนี้ก็มาอยู่กับในครอบครัวของผมก็ครบหนึ่งเดือนละ แล้วก็วันนี้ก็ทำคลิปอัปเดตแล้วก็โตขึ้นเยอะแล้วเดือนต่อไปเดี๋ยวผมจะอ่าทำคลิปให้อีกทีนะครับ อ่า ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อพีเตอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย